สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ในวันนี้เราก็อยู่ในการจัด tier list ตัวละคร Yandere Simulator ในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นตาของเหล่าตัวละครไอชินั่นเอง หรือว่าตระกูลไอชินะครับ ก็เป็นตระกูลสำคัญนะครับสำหรับทางตัวเกมของ Yandere Simulator ที่แบบว่าจะมีเนื้อหาที่เข้มข้นมากๆ ซึ่งผมคิดว่าผมเนี่ยก็จะมาจัด tier list ตัวละครพวกนี้ให้ทุกคนดูกัน ซึ่งพูดตรงๆนะครับว่าผมเนี่ยแอบอยากจัดอยู่เหมือนกัน เพราะว่าในเกมนี้เนี่ยเหล่าตัวละครพวกนี้เนี่ยมีเนื้อหาที่เข้มข้นมากๆเลยครับ ผมคิดว่าผมเนี่ยสามารถจะสาธยายให้ทุกคนฟังได้หมดเลย โอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราเนี่ยมาเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนจะเริ่มผมขออนุญาตแทรก fan art ก่อนนะครับ โอ้โห รู้สึกว่าห่างหายกันไป2คลิปนะครับ จริงๆคือมันมีคนส่งมาแหละแต่ว่าผมไม่อยากมาเอามาแทรกแต่ว่าแทรกก็ได้ โอเคครับทุกคน มา ตัวละครตัวแรกอายาโนะไอชิเปิดมาถึงเนี่ยก็เป็นตัวละครตัวเอกของเกมเลยนะครับ ต้องบอกเลยนะฮะว่าอายาโนะเนี่ยเป็นตัวละครที่หลายคนเนี่ยจะไม่ค่อยชอบ เพราะว่ามันมีลักษณะคล้ายกับตัวละครที่ออกแนวเฉมๆนะครับแล้วก็เย็นชาจนเกินไป ไม่มีความรู้สึกอารมณ์อะไรเลยครับ หลายคนจะมองว่าเป็นอะไรที่น่าเบื่อ แต่ว่าในความ ในผมนะในความรู้สึกส่วนตัวผมค่อนข้างชอบครับ เพราะงั้นคือผมจะให้นั่นนะครับอยู่ตรงนี้รู้สึกหลงใหลผมชอบอายาโนะมากกว่าตัวละครไอชิหลายตัวด้วยซ้ำ เพราะว่าเขามีการบอกไว้นะครับว่านางเนี่ยมีภาวะอาการรุนแรงมากถึง 100% นั่นหมายความว่าเธอเนี่ยครับ แทบจะไม่มีความรู้สึกอะไรเลย เพราะฉะนั้นคือมันจะไม่แปลกถ้าเกิดว่านางเนี่ยครับจะเย็นชาแล้วก็แข็งกระด้าง อีกทั้งตัวละครนี้เนี่ยคือเราไม่ทราบหรอกว่ามันจะโหดหรือมันจะเก่งมันขึ้นอยู่กับผู้เล่นล้วนๆเลยครับว่าจะจัดไว้เป็นยังไง อายาโนะเนี่ยมีฉากจบหลายแบบ แต่ผมก็เชื่อว่ายังไงซะอายาโนะเนี่ยสามารถจะฆ่าคนทั้งโรงเรียนได้ เพราะงั้นคืออายาโนะก็สามารถจะเป็นไอชิที่โหดที่สุดได้เหมือนกันครับ ขึ้นอยู่กับผู้เล่น โอเคครับ ไปที่ตัวละครต่อไปมีเวลามีจำกัดครับ พูดมากไม่ได้ คนต่อมาครับอายาโตะไอชิ คนนี้เนี่ยไม่มีตัวตนจริงๆในเกม แต่ว่าเป็นตัวละครสมมุติที่ได้รับความนิยมสูงมากครับ เนื่องจากว่าเป็นไอชิคนเดียวที่เป็นผู้ชาย แล้ว ถ้าถามว่าควรจะไปอยู่ตรงไหน ถ้าให้ผมจัด ผมชอบครับ ผมรู้สึกว่าการที่เขาเนี่ยเป็นยันเดเระผู้ชายเพียงคนเดียวเนี่ยเป็นอะไรที่น่าดึงดูดแล้วก็น่าสนใจครับ คือเราคาดหวังว่าเราจะเจอไอชิผู้ชายสักคนหนึ่ง แต่ก็หมดหวังครับ เพราะยันเดสเนี่ยคือ มาคุมกำเนิดครับบอกว่าผมไม่ได้มีความรู้สึกสนใจอะไรกับไอชิที่เป็นผู้ชายเลยนะ เท่านั้นแหละครับ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะสร้างไอชิผู้ชายมาตอนไหน แต่การที่มีอายาโตะโผล่เข้ามาเนี่ย ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ตัวละครที่แบบว่ามีจริง เป็นแค่ตัวละครสมมุติแต่หลายคนนะครับก็ชื่นชอบ แต่ว่าผมแอบเคืองดีไซน์อายาโตะนะผมรู้สึกว่ามันดูไม่ค่อยแบบ หล่อเท่าไหร่อ่ะ <laughs> ตัวละครต่อมาครับ ตัวละครนี้หลายคนน่าจะชอบก็คือแม่ของอายาโนะเรียวบะไอชิ เรียวบะไอชิจะไม่เหมือนกับอายาโนะถึงแม้ว่าเธอจะเป็นรุ่นไอชิก่อนหน้าอายาโนะแต่เธอเนี่ยมีชีวิตชีวากว่าอายาโนะครับ คือมีความอ่อนโยน น่ารัก และก็อ้อรอครับ เพราะงั้นคือผมจะให้นายนะครับอยู่ตรง นี้เฮ้ยพี่ทำไมตรงนั้นน่ะ หลายคนกำหมัดละใจเย็นนะครับทุกคนผมชอบนะครับเรียวบะในความน่ารักสดใสของนางครับ แต่ผมรู้สึกว่าเนื้อเรื่องของนางอ่ะจำนวนการฆ่าคนของนางครับไม่ได้เยอะเลย ถ้าจะพูดในเรื่องของความเถื่อนผมว่าเรียวบะก็ยังไม่สุดนะ เธอฆ่าไปแค่6คนครับที่เป็นหนังหัวใจซึ่งอาจจะมากกว่านั้นแต่เชื่อเถอะว่าไม่ได้เยอะไปกว่านี้แน่นอน อีกทั้งยังโดนนักข่าวเนี่ยจับโป๊ะได้อีกด้วยผมเลยรู้สึกว่าเรียวบะเนี่ยครับไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นน่ะความพิเศษของเธอเลยก็คือเป็นแม่ของไอเอโนะครับมันก็เลยทำให้เธอเนี่ยวิเศษวิโสกว่าชาวบ้านเขาแต่ไม่แน่ครับในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการปล่อยประวัตินางเพิ่มเติมมาไอ้ไทม์ไลน์ปริศนาที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่เรียวบะเนี่ยครับ ถูกบริษัทไซโคเนี่ยเหลี่ยมลักพาตัวรุ่นพี่ไปตรงนั้นเนี่ยคือเราไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นไม่แน่ครับถ้ามีการเปิดเผยมาและผมเนี่ยคาดไม่ถึงเรียวบะเนี่ยก็อาจจะยกระดับขึ้นมาครับ ตัวละครต่อมาครับ อี <laughs> คือใครก็ได้เอานี่ไปเก็บด่วนเลยเพราะงั้นคือผมจะรีบเก็บมันอย่างรวดเร็วเลยครับไปอยู่ที่นักข่าวไป <laughs> โดซุกิเป็นอะไรที่แบบ แย่ แย่สุดแล้วในบรรดาไอฉีทุกตัว นอกจากจะไม่เคยฆ่าคนแล้วนะครับคือกากกับเพื่อนแล้ว ยังเป็นคนที่แบบขี้เกียจอ่ะและแถมนะไม่ดูแลเอาใจใส่เรียวบะเลยเป็นแม่ที่แย่มากครับเป็นคนที่แย่แล้วก็เป็นแม่ที่แย่ในเวลาเดียวกัน คือผมรู้สึกว่าผมชอบนางแค่อย่างเดียวเลยก็คือดีไซน์ตัวละครครับ พูดถึงนะอันนี้ต้องยอมรับนะว่าในบรรดาไอชิทุกตัวเนี่ยครับผมรู้สึกว่าดูสกิเนี่ยสวยสุดแล้วนะตอนนี้ใส่คือไม่ได้อ่ะ สาเหตุที่เป็นอย่างนั้นเนี่ยก็อาจจะมาจากการที่คาตาบะนะครับแม่ของเธอตามใจทุกอย่างครับจนเธอเนี่ย ทำอะไรไม่เป็นเลย คือเอาง่ายๆครับเป็น nepo baby คนต่อมาครับเขาซินหรือว่าลูกพี่ลูกน้องของไอโนะ คือเป็นลูกพี่ลูกน้องที่เกิดจากน้องสาวของเรียวบะครับคือโดสกิมีลูก2คนแล้วก็มีอีนี่แหละอีผมแดงครับอีไฮไลท์แดงต้องบอกก่อนนะครับว่าหลายคนเนี่ยจะไม่ทราบประวัตินางแต่ว่าพูดถึงเนี่ยนางเป็นไอฉีที่โหดเอาเรื่องอยู่นะ คือมีไอฉีบางกลุ่มครับที่ พยายามจะฆ่าหนาหัวใจด้วยวิธีการรุนแรงตลอดเวลาถึงแม้ว่าจะไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นก็ได้ซึ่งอีนี่เนี่ยก็คือหนึ่งในนั้นและดูเหมือนว่าจะฆ่าคนแล้วไม่ทิ้งร่องรอยอะไรเลย สิ่งนี้ทำให้เธอเนี่ยครับมีความเป็นอีโก้ ความมั่นใจตัวเองครับแล้วก็หยิ่งทะนง พูดง่ายๆเป็นพวก arrogant นะครับแต่อันนี้นะครับคือผมไม่ค่อยชอบดีไซน์ตัวละครมาเท่าไหร่ผมก็เลยให้อยู่ที่ตรงนี้ละกันกลางๆไว้ก่อน ทุกคนผมเปลี่ยนใจว่ะ <laughs> อีนี่บอก อะไรเนี่ย ไม่อ่ะมัน เดี๋ยวมันมีที่ว่างไง <laughs> นี่ไงผม spoil แล้วว่าจะไม่มีใครแล้วครับใน tier list นี้ที่นอกจากไอตัวเนี้ย คนต่อมาครับคาตาบะ คาตาบะเนี่ยโอ้โหผมชอบมาก ครับในบรรดาไอชิ ทุกตัวคาตาบะคืออันดับต้นๆเลยคาตาบะคือเป็นคนที่แบบนอกจากจะโหดน่ารักแล้วก็ไอ้นั้นแล้วคือนางเป็นคนที่ take care ลูกตัวเองมากครับแต่ว่า ก็ take care มากนะลูกแกก็เลยเสียคนไปเลย ยังไงซะผมก็เชื่อนะครับว่าเรียวบะไม่ใช่เรียวบะคาตาบะเนี่ยน่าจะฆ่าคนมากเอาเรื่องอยู่ เพราะว่าพอหลังจากได้ลูกพี่เสร็จแล้วเนี่ยนางก็ต้องไปเป็นสายลับครับ เอ้ย ทำ <laughs> ไมเป็นอย่างนั้นนะแต่นั่นแหละเธอมาตายเอาตอนจบครับว่าคือหน่วยงานของสหรัฐเนี่ยคือสามารถจะจับโป๊ะเธอได้ แต่ทั้งคู่ก็ต้องตกลงกันทีนี้เนี่ยคาตาบะก็เลยจะต้องไปเป็นสายลับครับให้กับสหรัฐอย่างไรก็ตามงานนี้เนี่ยครับคือเธอภูมิใจมากเพราะว่ามันเป็นการปกป้องประเทศของเธอครับ เพราะงั้นคาตาบะเนี่ยครับก็คู่ควร ที่จะไปอยู่ตรงนี้โอ้โหไอฉีที่ดีที่สุดแต่ก็ไม่แน่ครับอาจจะมีคนแซงก็ได้เดี๋ยวต้องมาดูกัน คนต่อมาครับอาเซบิกิไอชิอาเซบิกิเป็นแม่ของคาตาบะ อาเซบิกิมีความพยายามในการรักษาภาวะของตัวเองครับ พยายามทำนู่นทำนี่พิสูจน์นู่นพิสูจน์นี่หลายอย่างมาก Tapthai เนี่ยตอนที่อ่านประวัติส่วนตัวของนางนี่นะครับรู้สึกประทับใจเป็นอย่างมากเพราะเธอเนี่ยครับคือไอชิที่เหมือนใครเลย คนอื่นเนี่ยพยายามจะฆ่าคนแล้วก็เพื่อครอบครองเซนไปครับแต่คนนี้เนี่ยคือทำมากกว่านั้น ส่วนในแง่ของการดีไซน์ตัวละครก็คงไม่ต้องพูดมากนะครับผมว่าหลายคนเนี่ยที่เป็นผู้ชายน่าจะชอบสาวแว่นแหละ <laughs> แต่ว่าผมเนี่ยครับชอบในความแบบถักเปียเรียบร้อยของนางครับนางดูเป็นคนที่เรียบร้อยถ้าถามไอชิคนไหนน่ารักที่สุดก็คงจะเป็นอาซาบิกินี่แหละครับใครเห็นด้วยกับผมสามารถจะคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ คนต่อมาอันนี้หลายคนน่าจะไม่ค่อยชอบกันก็คือคุกิไอชิ จากประวัติล่าสุดของนางนะครับคือทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วแหละว่านางเนี่ยครับฆ่าฮิกิที่เป็นไอชิด้วยกันแล้วก็เป็นคนในครอบครัวด้วยเป็นฝาแฝดพี่น้องกันครับ แต่คือฆ่าเพราะว่าชอบผู้ชายคนเดียวกันเธอไม่ต้องการที่จะแบ่งปันความรักให้ใคร นอกจากนี้พอลูกของเธอเนี่ยครับเกิดมาหน้าตามันคล้ายฮิกิอีกเธอก็ปล่อยจอยครับไม่ take care อะไรเลยดังนั้นความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับอาซาบิกิก็จะกลายเป็นความสัมพันธ์แบบขอไปทีครับก็คือห่างเหินนั่นแหละ อ่ะแล้วพี่ Tapthai จะวางให้คุกกี้อยู่ตรงไหนคะ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเนี่ยไม่ได้ชอบแล้วก็ไม่ได้เกลียดด้วยเพราะงั้นคือ อยู่ตรงนี้ครับ เฮ้ยพี่คะทำไมมันเท่าเรียวบะเลยอ่ะ เฮ้ย อันนี้หลายคนอาจจะไม่พอใจนะ แต่คือผมชอบ คุกกี้ตรงดีไซน์ครับ แล้วก็ชอบนิสัยนางอ่ะ ผมชอบความแบบเย็นชาแล้วก็แข็งกระด้างของนางเนาะ แล้วผมรู้สึกว่าคุกกี้เนี่ยครับเป็นไอฉีที่สวยแล้วก็น่ารักด้วย อันนี้คืออคติส่วนตัวผมนะ หลายคนอาจจะมองว่ารสนิยมของผมเนี่ยคือไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แต่ว่าก็เชื่อมาเถอะ <laughs> ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะมันห้ามใจตัวเองไม่ได้ หลายคนเริ่มคิดละทำไมพี่คนนี้จัด tier list แปลกๆวะ ย้ำอีกรอบนะครับทุกคนนี่คือความคิดเห็นส่วนของผมนะ อีกหนึ่งสิ่งครับที่ผมเนี่ยสนใจในตัวคุกกี้มากเลยก็คือ เธอมีอายุไขมากถึง 122 ปี ซึ่งมันไม่ธรรมดานะ นั่นคือตัวเลขที่มีคนอายุมากที่สุดแบบนั้นจริง ๆ มนุษย์ที่อายุยืนที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติเนี่ยครับคือ 122 ปี แต่ว่าตรงนั้นเนี่ยไม่สำคัญ สิ่งสำคัญเนี่ยครับอยู่ตรงนี้ นี่ครับฝาแฝดของเธอฮิกกิไอชิ ตอนนี้คือทุกคนจับตาว่าจะไปอยู่ตรงไหน ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็พอๆกับฝาแฝดของเธอแหละ ไม่ไกลครับ ใกล้ๆเลย ต้องบอกเลยนะว่าผมเนี่ยรู้สึกสงสารฮิกกิเป็นอย่างมาก ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะมีไอฉีคนไหนที่ต้องมาจบลงเอยแบบนี้ โดนพี่น้องฝาแฝดของตัวเองเนี่ยครับฆ่าตาย แถมเธอเนี่ยยังใสซื่อบริสุทธิ์และอ่อนโยน เธอเป็นผู้หญิงที่งดงามครับ แต่ต้องมาถูกฆ่าตาย เพียงเพราะชอบผู้ชายคนเดียวกัน แต่อย่างว่าแหละครับ โดนฆ่าซะก่อน คือเอาไว้ง่ายในบรรดาทุกคนคือเธออ่อนที่สุดเลย เธอไม่ได้ฆ่าใครเลยครับ เธอไม่มีศัตรูหัวใจยกเว้นฝาแฝดของตัวเอง <laughs> ผมเลยคิดว่าเธอกาก <laughs> และก็ไม่มีเรื่องราวอะไรต่อจากนั้นเลยครับ ให้มันดูน่าตื่นเต้น คนต่อมาคนนี้เนี่ยเป็นลูกสาวของคุกกี้ แต่ว่าไม่ธรรมดาเลยนะ ความที่ว่าเป็นน้องสาวของอาเซบิกิเพราะว่าเป็นลูกคนเดียวกันถูกไหม เธออายุห่างจากอาเซบิกิ 13 ปี แต่เธอไม่เหมือนอาเซบิกิเลย เธอมีความโหดร้าย ใจร้าย ซาดิส และก็สนุกสนานกับการฆ่าคนมากกว่าพี่สาวของเธอ สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็น่าสนใจเลยก็คือการที่เซนไปของเธอเนี่ยครับถูกเกณฑ์ไปเกณฑ์ทหารในช่วงสงครามโลกครั้งที่2 เธอกลัวว่ารุ่นพี่ที่อ่อนแอของเธอเนี่ยครับจะต้องตายในสนามรบ เธอตัดสินใจครับปลอมตัวเป็นชายและเข้าร่วมสงครามด้วย เพียงเท่านั้นแหละ พอผมได้อ่านประวัติคร่าวๆของเธอ ผมรู้สึกสนใจและก็รู้สึกหลงใหลกับตัวละครตัวนี้มากเลย เพราะงั้นอาเซบิกิ sister เนี่ยครับ ก็ควรครับที่จะไปอยู่ตรงนี้เลย ไอชิที่ดีที่สุดแซงหน้าคาตาบะครับ คือแค่ประวัติสั้นๆที่ผมไปอ่านมาเนี่ย มันก็บิ้วแล้วครับว่าแบบผมเนี่ยอยากติดตามแล้วครับ ผมชอบมาก ผมอยากรู้เขาว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ อยากทราบประวัติรายละเอียดทุกอย่างครับ และเดี๋ยวเราเนี่ยมาเล่ากันดีกว่าว่าจะสนุกกันแค่ไหน และก็มาถึงคนสุดท้ายแล้วครับไอชิคนสุดท้าย คนนี้เนี่ยไม่ใช่ไอชิหรอก คือจะพูดยังไงดีอ่ะคือนางไม่ได้มีนามสกุลไอชิมาตั้งแต่กำเนิดและก็ไม่ได้มีภาวะอาการแบบนี้มาตั้งแต่เกิดด้วย คืออยู่ๆเนี่ยครับมันก็โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ทำให้เธอเนี่ยครับกลายสภาพเป็นคนเย็นชาแข็งกระด้าง แล้วก็มีภาวะอาการรุนแรงมากถึง 100% เลยพูดง่ายๆว่าเธอเนี่ยครับคือตัวต้นเหตุทุกเรื่องทุกอย่างหมดเลย แล้วประวัติของนางเนี่ยก็มีน้อยมาก เพียงแต่ว่ามีการคาดการณ์ไว้นะครับว่าเธอเนี่ยน่าจะเป็นพวก monster hunter ก็คือนักล่าปีศาจนั่นแหละ มีช่วงหนึ่งในความฝันแสดงให้เห็นว่าเธอเนี่ยครับ ต่อสู้กับสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งที่แข็งแกร่งมากสุดท้ายเธอเป็นฝ่ายชนะ และผลึกร่างพวกนั้นไว้กับใต้ต้นไม้ซากุระแห่งหนึ่งครับ ซึ่งก็ spoil ว่าเป็นต้นไม้ใต้โรงเรียนอะนะแต่ปัญหาคือไอ้ปีศาจตัวนั้นเนี่ย ตายแล้วไม่ตายเลยฮะดันไปมอบคำสาปให้กับคนตระกูลไอชีอีก ซึ่งถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากฟังประวัติเพิ่มเติมผมทำไว้แล้วครับสามารถที่จะไปดูกันได้อันนี้คือเป็นคลิปอย่างละเอียดเลยนะณจุดนี้เนี่ยก็ถึงเวลาแล้วครับที่จะมาจัดซีรีส์นางการซึ่งผมเนี่ยครับคิดว่า นางควรจะมาอยู่ตรง ไอ้หยาคือมันจัดไม่ถูกกับเพราะประวัติของนางเนี่ยครับมันยังมาได้ไม่เยอะที ผมว่าตรงนี้ละกันผมรู้สึกหลงไหลครับการที่นางเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่างนะครับถือได้ว่ามันก็เพียงพอแล้ว ที่จะทำให้ผู้เล่นเนี่ยครับรู้สึกสนใจ ทีนี้เนี่ยเธอชื่ออะไร เป็นใครมาจากไหนตอนนี้ก็ไม่มีใครทราบครับเพียงแต่ว่าในอนาคตถ้าเกิดว่ามีการเปิดเผยเนื้อเรื่องขึ้นมาเพิ่มเติมมากขึ้นเนี่ยครับผมก็จะรีบเอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันเลย สำหรับคลิปนี้นะครับใครยังชอบช่วยฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเอาเป็นว่าคลิปหน้านะครับอยากให้ผมเนี่ยมาจัด tier list ตัวละครอะไรหรือว่าให้รับประวัติตัวละครตัวไหนอีกก็สามารถจะคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนคลิปนี้ผมไปละไปแล้วจ้าบ๊ายบายครับ